การเข้าสู่ระบบการแยกกักตัวที่บ้าน สี่ ขั้นตอน การเข้าสู่ระบบการแยกกักตัวที่บ้านมี สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ใช้ชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า Antigen Test Kit ชนิดตรวจได้ด้วยตนเอง และผ่านการรับรองจากอย.เท่านั้น โดยตรวจผ่านโพรงจมูกหรือน้ำลาย หรือตรวจจากหน่วยบริการตรวจเชิงรุกโควิด สิบเก้า สอง หากผลตรวจเป็นบวก แสดงว่ามีการติดเชื้อ และผู้ป่วยต้องการแยกกักตัวที่บ้าน ให้ติดต่อ หนึ่งสามสามศูนย์ สายด่วนสปสช.หรือกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนเข้าระบบ โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่แสดงบนหน้าจอ สาม จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา หลังจากจับคู่ผู้ป่วยกับคลินิก ศูนย์บริการสาธารณสุขขึ้นกับสำนักอนามัยกทม หรือโรงพยาบาลที่จะรับหน้าที่ดูแลผู้ป่วยระหว่างแยกกักตัวที่บ้าน สี่ แพทย์ทำการพิจารณาผู้ป่วยอีกครั้ง หากไม่มีอาการหรืออาการน้อย จะสามารถเริ่มต้นเข้าสู่ระบบการแยกกักตัวที่บ้านได้